กะตัสสะนัตถิปฏิการังสิ่งที่ทำแล้วทำคืนไม่ได้ ทุกขังสยติโกธโนแปลความหมายว่าคนมักโกรธย่อมอยู่เป็นทุกข์นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดเทพธิดารามวรวิหาร ปัจจุบันมีพระเทพวิสุทธิเมธีแผ่วปรักกโมปริยันธรรมเก้าประโยค เป็นเจ้าอาวาสนะครับนี่นะฮะคือองค์นี้นะฮะเจ้าอาวาสวัด เทพธิดารามวรวิหารนะครับ พระประธานในพระอุโบสถคือพระพุทธเทววิราชหรือชาวบ้าน เรียกว่าหลวงพ่อขาว เป็นพระปางมารวิชัยสลักด้วยศิลาขาวบริสุทธิ์ ในหลวงรัชกาลที่สามได้โปรดอัญเชิญมาจากพระบรมมหาราชวัง ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานพระนามว่าพระพุทธเทววิราช เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระพุทธเทววิราชหมายถึงพระพุทธรูปที่มีความงดงามมีขนาดหน้าตักกว้าง สิบห้า นิ้วสูง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ส่วนด้านนี้จะเป็นพระประธานภายในพระวิหาร ด้านหน้าพระประธานจะมีรูปหล่อของภิกษุณีจำนวน ห้าสิบสอง องค์ นั่ง สี่สิบเก้า องค์ยืน สาม องค์ แต่ก่อนสุนทรภู่สมัยบวชเป็นพระสงฆ์เคยจำพรรษา อยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ นี่นะฮะที่มองเห็นอยู่ด้านล่างเป็นรูปหล่อของ ภิกษุณี นะครับความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ